ค่ะ อย่างแรกเลยที่พี่เอ๋อยากให้เตรียมก็คือขวดน้ำดื่มค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเจออากาศร้อนเนี่ยร่างกายของเราจะสูญเสียน้ำเยอะมาก อาจจะทำให้เราเป็น heat stroke ได้ค่ะ อย่าลืมจิบน้ำต้องจิบน้ำตลอดเวลานะคะ สอง อุปกรณ์ป้องกันแดดคือมีหมวกนะคะ อย่างที่สาม เวลาที่เรารู้สึกร้อนเกินไป ให้เราเอาผ้าเย็นนะคะ หรือผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งซับหน้า แปะที่หัวก็ได้ หรือที่ต่อมน้ำเหลืองทั้งสองด้าน แล้วก็เช็ดตัว อันเนี้ยจะช่วยป้องกัน heat stroke ได้มากเลยค่ะ หรือถ้าเราไปเจอคนที่เป็น heat stroke นะคะ สิ่งที่จะช่วยเขาได้ทันทีเลยก็คือให้เขาเข้าที่ร่ม ให้เขานอนหงาย แล้วก็เอาขาขึ้นบน จะช่วยให้เลือดเนี่ยไหลไปที่หัวใจของเขาได้ง่ายขึ้น ไม่ให้ใครมาอยู่ล้อมรอบเขามากเกินไป เพราะว่าถ้ามีคนมุงเนี่ยออกซิเจนจะน้อย แล้วเช็ดตัวเขาด้วยผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง เช็ดตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ เช็ดหน้า เช็ดหัว เช็ดคอ ต่อมน้ำเหลืองสองต่อมเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะเวลาคนที่เป็นสโตรกมักจะมาจากการที่ตรงนี้ร้อนเกิน แล้วก็เช็ดที่หัวใจ แต่อย่าเช็ดลงให้เช็ดขึ้นนะคะ จะช่วยให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ช่วยเหลือคนที่เป็น heat stroke หรือเป็นลมจากความร้อนได้ดีมากๆ ส่วนใครที่เล่นสงกรานต์หลายวันต่อเนื่องนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าร่างกายเราอ่อนเพลียลงเรื่อยๆ นั่นแสดงถึงภูมิคุ้มกันของเราเริ่มต่ำลงค่ะ นั้นเวลากลับบ้านไปทุกวันเลยนะคะ หลังจากลดความร้อนในร่างกายแล้ว พี่เอ๋แนะนำให้ทานตัวเบญจาเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานค่ะ ช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะคะ เราจะไม่เป็นหวัดแดด ตัวเบญจาเนี่ยทานสัก สองถึงสาม เม็ดจะช่วยได้มากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยในวันหยุดยาวนี้ด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ